ริ่มแล้วบ่ดังบ่
นึ่งหอยแมงภู่ เทลงไป ยังเอาไว้อยู่กลาง ว้าย มันกินคือหยัดวันนี้วะ กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่ยัง สมชื่อกับทีมงานล้างผลาญอยู่พี่น้อง
ทีมงานล้าง
เอา
ง่วมมาเลย ง่วมกาละมั่ง ง่วมกานี่
เอา งุ่มไว้พี่น้อง ภาษาร้อยเอ็ดเพิ่นว่างวม จักแม่นบ่ง่วม ข่อยก็งง
แต่บ้านข่อยหาละบ้านเอิ้นมึงอีซ้อน เขาบ่เอิ้นมึงอีซ้อนเด้
บ้านข่อยเอิ้นงุ่มเด้
เอิ้นมึงจิหล่อ
บ้านเจ้าเอิ้นง่วมว่าติ โอ้ ภาษาร้อยเอ็ด ฟังได้น้อนี่น้อ โอ้ พี่น้อง เอา สุกแล้วบาดนี้
แล้ว
แมงปู อายขึ้น
โอ้ อ้วนคือเขาว่าอยู่เนาะ
โตอ้วนแฮง อ้าปางซางเลยบักหอยบาดนี้ อ้า เพิ่นว่ามันอ้าออกกินได้เพิ่นว่า คันมันอ้าออกเฮาก็กินเลยเพิ่นว่า ปลาหอยหน่อยเนี่ย ใหญ่ดีขนาดพี่น้อง <laughs> เอานี่มันออกก่อนเด้อ
ยังไง
กินหอยมื้อนี้ มื้อนี้กินหอยพี่น้อง
ครับ สดน้ำน้ำ ครับมัน
สดน้ำเลย
ผสมผักเน่านำเข้าไปอีก
โอ้ย นี่ละ ไป
แซ่บปานยัง
เฮ้อ ให้สม
นั่นว่ามันจังสวง มันหายเมาได้แหละ มันล้างแอลกอฮอล์ดีนี่
เออ สมมาคือกินของขมพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดย่องข่อยกินว่าข่อยแฮงบ้าย่องอยู่ ย่องเข้าไปติล่ะ ย่องข่อย ข่อยกินเบิดข่อย
เอ้ย โอ้โห
นี่พี่น้อง กินนมขมบาด
ไปนั่งเบิ่งน่ะ โอ้โห
มันอิ่มดี มันหย่อยมันยังก่อน
เข้ากันพี่น้องเอ้ย
ถึงเมาถึงอิ่มมันนี่ไปนำกันลองซองเอาเลย หนังตาอยู่ตกเตะๆ อยู่มันต่างที่ง่วง
ทำไมใช่เลย
บ่ทันแล้ว ดึก
ๆ สดใส่พี่น้องว่าจะเอากาบมันออกนี่ เออ เขาทา เขาทา อย่าให้มันบาดปากด้วยพี่น้อง เดี๋ยวจะไปอันนี้แห้งหลาย
แซ่บหลาย
เขาทากระบวงในตัวพี่น้อง
พวกเขาหูกินบ่โดน พวกเขาหูว่ากระบวงในตัว
แม่น กระบวงในตัวพี่น้อง กินโดนๆ เพิ่งฮู้วะ นี่พี่น้อง โอ้ย หน่วยนี่ลูก หอยใหญ่แห้งอ้วน หอยอ้วนขนาด นี่ นี่พี่น้อง
ตัวอ้วนของเขาอยู่เนาะ ตัวมันหน่วยนี่หน่อย มันหน่วยใหญ่ๆ นี่คัก
หอยอุบลต้น
พี่น้อง
หอยอุบล
หอยเมืองอุบล โอ้ย อย่าเว้าเรื่องอุบลนะ มันคือฮอดความเก่าความหลัง
งามนะ เออ
ตาขาวๆเขาเจ้า สมัยตะกี้หอมแป้งสปริงซอง
โอ้โอ้
แป้งตางูเอ้ย
โอ้ ตัวใหญ่แฮง เออ เข้าท่าพี่น้อง กระบวงในตัว แซ่บๆ
เอามาส่งแนวแกงมาแล้ว
เขามาส่งกับแกล้มบ่แก๊บอ่ะ ซุมื้อสำบายเนาะ พวกกินเหล้าบ่ต้องเฮ็ด สั่งแก๊บอย่างเดียว
หลานสาวข้อยบ่ได้ไปซื้อยาก มาแต่โรงเรียนมันก็ได้กินของดีเลย แก๊บมาส่งนำก้นมันเฉย แล้วได้เปลี่ยนเสื้อนักเรียนออกซะ มันได้กินล่ะ ไก่ KFC นมอิหยังมันสั่งเซเว่น สั่งแก๊บมันสิ
ว้าย
ผู้เมีย
เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บดีบักหอยพี่น้อง กระบวงในตัว บ่ต้องหาช้อนตักหยัง แกะออกสดไปเลย โอ้ น้ำพริกกับเข้าท่าพี่น้อง รสชาติจัดจ้านดี จี๊ดจ๊าดแฮง ว้าย เผ็ด
คือก่อนหอยกี้ๆก็เอา
เอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ อ้าว สวัสดีครับ
ต้มปลา